วิถีชีวิตของผู้คนริมทะเล Mediterranean เมืองอเลกซานเดรีย ประเทศ Egypt ครับ หลังจากคลิปก่อนได้ดูจุดชมวิวฝั่งป้อมซิคาเดลไปแล้วนะครับ วันนี้ก็พามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งวิถีชีวิตของคนที่นี่ ก็จะมาพายเรือนะครับ แล้วก็นั่งตกเบ็ดตกปลากันนะครับ แล้วก็บริเวณตรงฝั่งริมถนนซึ่งติดกับอ่าวหรือว่าทะเลบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีผู้คนมานั่งพักผ่อน แล้วก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนะ ก็มีทั้งมาเดี่ยวๆมาเป็นครอบครัวนะ แล้วก็มาเป็นกลุ่มเด็กนะ ก็แม้แต่แมวนะครับ ก็ยังมานั่งดูผู้คนตกเบ็ดกันอยู่ที่บริเวณสะพานนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่ตกเบ็ดนะครับ ก็คลิปนี้เรามาดูวิถีชีวิตที่มีความสุขของคน Egypt แล้วก็คนที่มาพักผ่อนกันบริเวณนี้นะครับ ก็ที่จริงจุดนี้เป็นจุดที่ เป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็มีกระจกสำหรับ ติดแอร์ แล้วก็ชมทิวทัศน์ แล้วก็วิถีชีวิตของคนที่ตกเบ็ดบริเวณที่อ่าวนี้ด้วยนะครับ ก็ เรื่องการทานอาหารที่นี่ก็จะเอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาดูวิถีชีวิตของคนที่นี่เขามีความสุขและมีไลฟ์สไตล์กันแบบไหนกันบ้างครับ คลิปนี้พอแล้วก็สบายสบายม่วนอกม่วนใจแต่แต่ครับ เป็นชีวิตที่ดูแล้วสบายสบายจริงๆนะ ผมคิดว่าวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ก็ ง่ายๆสบายจริงๆนะ คนที่มานั่งตกเบ็ดก็ดูแล้วจะเป็นผู้สูงวัยรุ่นราวคราวเดียวกับผมนี่แหละฮะ คือ มาถึงที่นี่แล้วก็สบายตาสบายใจนะครับ ลมแรงมากนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ดูแม้แต่แมวก็ยังมานั่งดูมนุษย์ตกเบ็ดกันเลยนะครับ ผมคิดว่า คนที่สงสารแมวก็อาจจะแบ่งปลาให้แมวกินบ้างนะครับ มองไปยังฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นถนนที่เรียบชายฝั่ง มองเห็นไกลๆลิบๆโน่นก็จะเป็นหอสมุดแห่ง Alexsandrea นะ ซึ่งผมก็ทำไว้คลิปหนึ่งนะ ที่เห็นลูกศรชี้อยู่ไกลๆโน่นนะ หอสมุด Alexsandrea ในอดีตเป็นหอสมุดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ แต่ว่าได้พังทลายไปแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะ ก็สวยงามอยู่นะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะ ที่ลูกศรชี้นี่ผมก็แปลกใจว่ามันเป็นเรือที่เหมือนกับ ทำไว้โชว์อย่างนั้นนะ มันดูแล้วมันเหมือนกับเป็น หญ้าหรือว่าเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งนะ เหมือนต้นกกที่อยู่ริมน้ำนะ ก็คนที่นั่งตกเบ็ดนี้ถ้าดูดีๆ คนที่ นั่งเรือสีฟ้านะ ก็ได้ปลาอยู่ประจำนะ เห็นไหมฮะ ก็ปลาค่อนข้างจะตัวใหญ่นิดนึงนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะ เห็นเขาจับได้สองสามตัวนะ มุมนี้น่าจะมีปลาชุกชุมนะ สังเกตดูมีเรืออยู่สามลำนะ มาจอดทอดอยู่ที่นี่นะ แล้วก็ตกเบ็ดกันนะ ก็เป็นคลิปหนึ่งที่ดูแล้วสบายๆนะ ดูบ้านเมืองของเขาก็อยู่กันอย่าง ไม่ลำบากนะ เพราะว่า Egypt ถือว่าเป็นประเทศที่ร่ำรวยประเทศหนึ่งนะ แล้วก็ รายได้ส่วนใหญ่ที่เป็นรายได้อันดับที่หนึ่งเขาบอกว่า เป็นรายได้จากการท่องเที่ยวนะ ก็ที่นี่ก็เป็นไข่มุกแห่งทะเล Mediterranean นะ เมืองอเลกซานเดรียเป็นเมืองตากอากาศเป็นเมืองพักผ่อน ของประเทศ Egypt และผู้คนแถวยุโรปก็จะ บินมาพักผ่อนที่นี่นะ เพราะว่าค่าครองชีพที่นี่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ มองไปฝั่งตรงข้ามจะเห็นไหมครับว่ามันเป็นตึกรามบ้านช่องที่เจริญนะ ก็เรือที่มาจอดอยู่ที่นี่น่าจะมาจอดพัก แล้วก็หลบคลื่นนะ เพราะสังเกตดู มองไปฝั่งตรงข้ามนะ จะมีทางเข้าแคบนิดเดียวนะ แล้วก็สร้างเป็นแนวเขื่อนแนวกำแพงเพื่อกันคลื่นนะ ก็มีทั้งเรือที่เป็นแบบชาวบ้านและเรือยอชต์ซึ่งมีราคาแพงๆนะ ก็คลิปนี้ก็มาดูวิถีชีวิตว่าเขาอยู่กันอย่างไรนะ มีความสุขอย่างไรนะ Egypt ไม่ใช่ เมืองที่ อยู่กันอย่างลำบากไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะว่านี่เป็น Egypt ยุคใหม่แล้วนะ บางคนไม่เคยมาก็คิดว่า Egypt คงมีแต่ทะเลทรายนะ แต่ไม่ใช่นะ มีทะเลแล้วก็มีน้ำแม่น้ำไนล์ที่ ให้ ความอุดมสมบูรณ์กับพื้นที่ของประเทศ Egypt นะ ก็เมืองอเลกซานเดรียก็เป็นเมืองหนึ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันที่อยากจะมาเยี่ยมครั้งหนึ่งในชีวิตนะ Alexsandrea เป็นภาษาอาหรับนะ ผมก็ไม่รู้ว่า ความหมายคืออะไรนะ แต่ฟังแล้วมันสวยงามนะ ชื่อเพราะนะ สังเกตดูฝั่งตรงข้ามนะเขาจะถมแนวทะเลนะให้เหมือนกับเป็นอ่าว แล้วก็ เป็นแนวกันคลื่นนะเป็นเขื่อนสูงๆนะแล้วก็มี ปากอ่าวที่จะเอาเรือเข้ามาพักผ่อน หรือว่าทอดสมอ กันบริเวณที่อ่าวแห่งนี้นะ
And spend time and swimming for Mediterranean Sea. That's why we have a double population during the summertime. Actually, the summertime started in uh, May and till September. This will be uh, because in the beginning of October will be the beginning of the uh, schools started to open. So that's why we have four months for the summertime.
ก็คลิปนี้ก็สบายสบายนะ วิถีชีวิตของ Alexsandrea มีหลายอย่างตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะ มีทั้งหอสมุด มีทั้ง จุด ดูมหรสพนะเหมือนกับ โรงละครนะก็ไปถ่ายแล้วก็ไปเยี่ยมชมมาให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวมีโอกาสจะนำมาให้ชมกันหลายๆคลิปนะที่เมืองอเลกซานเดรียแห่งนี้นะ ก็คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะ เรื่องของมนุษย์เรื่องของโลกนี้ก็จะพยายามนำมาเสนอท่านผู้ชมให้ครบทุกมิติในการใช้ชีวิตของมนุษย์นะเรื่องของเมืองไทยเรื่องของเชียงใหม่ เรื่องของประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็หลายๆประเทศ ก็ใน ชีวิตนี้ถ้ามี ความสามารถที่จะนำมาให้ชมก็อย่างน้อยก็สองประเทศนะปีหนึ่งนะจะนำมาเสนอท่านผู้ชมแล้วก็เรื่องความรู้เคล็ดลับต่างๆในการใช้ชีวิตของผมและผู้คนที่ มีประสบการณ์จะมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับชมกันที่นี่นะคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ